I feel so alive. I got a fresh cut in the denims, all these sexy jeans in my section, and if a nigga wanna run up, boy get done up by the contestant. Damn, slide into your D Ms in the P M.
ครับผมก่อนอื่นเลยก็ต้องกราบสวัสดีวันรุ่นไทยเชื้อสายดาวอังคารกันด้วยนะครับผมวันนี้เข้าอยู่ผม Harry Channel กันเหมือนเดิมนะคุณผู้ชมมาครับผมวันนี้ก็มาอยู่ในค่าย พี จี วันนี้ก็จะมาลุยเกมอืมจำชื่อไม่ได้อีกแล้วโอ้โหสมองเบลอเหลือเกินช่วงนี้คุณผู้ชม <laughs> ก็เอาเป็นว่าไว้จะแปะไว้ที่หน้าคลิปให้ละกันครับผมก็ ก่อนอื่นต้องบอกคุณผู้ชมไว้ก่อนเลยแม่นะไม่ทำตามรับชมเพื่อความสนุกและความบันเทิงของท่านเท่านั้นเด้อครับเด้อจัดไปฮะผมเออดอกไม้ไฟหรือเปล่าวะเกมเนี่ยน่าจะใช่แล้วคุณผู้ชมมาเดี๋ยวมาลุยกันเลยดีกว่าครับผมวันนี้มีมาลุยที่ สองเค คุณผู้ชมจะหวานเจี๊ยบหรือเปล่าครับผมขอลุยไปเบาๆก่อนละกัน ไปฮะ โอ้โห เปิดแรกมาก็เกือบเข้า scatter ซะแล้วไปลุยกันต่อคุณผู้ชม อย่าโมโหนะอย่าให้โมโหนะเออ ไปครับยาวๆไปครับผมสำหรับวันนี้ เฮ้ยมาแล้วว่ะคุณผู้ชม scatter มาสักทีเถอะว่ะสักทีเถอะว่ะโอ้โหอะไรครับเนี่ย สงสัยต้อง กระแทก bet ซะหน่อยไหมคุณผู้ชม ผมว่าต้องเพิ่มซะหน่อยไหม เออยั่วโมโหว่ะ เดี๋ยวดูเชิงแป๊บคุณผู้ชมดูเชิงแป๊บเออ มาครับผมสวยฮะไหลหน่อยโอ้โหวายมาเป็นแถวเลยโอ้โหช็อตนี้คุณผู้ชมอุ้ย เอาดิมาครับผมต่อเนื่องสวยฮะลงมาอีกโอ้โหเรียบร้อยครับผมโอ้โหนึกอยากจะมาก็มาช็อตแบบนี้ไปครับผม up เลยละกัน ไปคุณผู้ชมลุยฮะ เพิ่ม bet ละขอที่เด็ดหน่อยโอ้ยแล้วมาครับผม scatter โอ้โหมากันไม่ให้ตั้งตัวเลยทีเดียวเชียว หวั่นเจี๊ยบดิครับแบบนี้ มานึกอยากจะมาก็มามาแล้วต้องมาให้สุดนะเออต้องมาให้สุดนะบอกไว้ก่อน บอกไว้ก่อนต้องมาให้สุดสวยฮะคิว คิวหวานหวานเออไหลหน่อยไหลปะวะไม่มีตัวไหลว่ะอะไรครับเนี่ยสี่รอบฮะ เอา เฮ้ยเออมาอยู่คุณผู้ชมมาอยู่เอครับผม สวยฮะช็อตนี้โอ้โห โอ้ยมาแล้วว่ะคุณผู้ชมมาว่ะผมมาว่ะวันนี้บอกเลยผมมาว่ะโอ้โห เหลือจะเชื่อครับผม มาได้ไงวะเนี่ย เอาแล้วไงหวานเจี๊ยบอีกตามเคยครับผม โอ้โห ดูเอาละกันครับผมโอ้โหแล้วสำหรับใครที่พวกคอมเมนต์ปั่นนะดูแต่จะดูแต่ตาวาจาไม่ต้องครับผมเออบางที ก็มารยาทนิดนึงครับผมเออ ก็คอมเมนต์สุภาพสุภาพกันหน่อย เอาเป็นว่าไม่พูดเยอะครับผม สายลุยผมไม่คุยเสียเวลาอยู่แล้วคุณผู้ชม ใครที่กดติดตามผมไว้แล้วก็น่าจะรู้จักครับผมเออแต่ผมก็ ตามสเต็ปตามสไตล์ผมวัยรุ่นไม้เดียวเออก็ถ้ามาแบบ ช็อตสวยๆช็อตเดียวผมก็ ไม่ไปต่อเลยนะคุณผู้ชมผมจะเป็นคนอย่างนี้นะ ก็รู้จักหักห้ามใจตัวเองครับผมของแบบนี้เอาเป็นว่าเอาแค่แบบพอหอมปากหอมคอพออย่าไปฝืนครับผม อะไรที่ไม่น่าฝืนก็อย่าไปฝืนธรรมชาติครับผมเดี๋ยวธรรมชาติจะลงโทษนะว่าซาน คำคมก็มาอุ๊ยคำคมบาดใจฮั่นแน่ ไปเอาเป็นว่า ผมไม่ไปต่อละคุณผู้ชม ตามเคยแล้วครับผมเหมือนทุกๆคลิปแหละ ผมเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นแหละครับผม ขอตัวไปพักผ่อนก่อนดีกว่าเนี่ยเอาเวลาเนี้ยไปพักผ่อนก่อนดีกว่าจะมา ฝืนนั่งเล่นนั่งไรเนาะคุณผู้ชมก็ อย่างที่บอกไว้เลยแม่นะไม่ทำตามผมรับชมของบันเทิงเนาะครับเนาะ ไปฮะ ไม่อยู่แล้วผมนอนหลับฝันดีแล้ววันนี้ แค่นี้ก็นอนหลับฝันดีแล้วไม่ต้องอะไรมากมายผมเออ ก็ใครที่อยากดูเกมไหนเป็นพิเศษก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับผมผมก็จะจัดให้นะคุณผู้ชมแล้วก็มาลุ้นกันนะครับผมว่าเกมหน้าจะเป็นเกมอะไรต่อไปสำหรับวันนี้ผมขออนุญาตลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายคุณผู้ชม